สวัสดีครั้งครับกับ LINE Rangers Skill แม่ไม่รอให้เช้าเลยนะ ทำมาได้ตีหนึ่ง ตีหนึ่งนะเนี่ย นี่ครับ พลังยังไม่เต็มนะ แต่ก็ชิงทำก่อนไง <laughs> จะได้รู้ๆกันครับ เห็นความเทพแล้วล่ะ เลือดประมาณนี้ สิบสาม ล้านได้ละ ยังได้อีกตั้งหลายเลเวล skill ก็นี่ครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตี หก เท่า สิบสอง วินาที Very slow ก็อาจจะเป็นสัก fast ก็ได้ แต่ตีดอกละ ห้าแสน ครับ อย่างเร็ว สับปับปักปักเลย แล้วเราก็แปลกๆไหม จัดเซตแบบนี้แปลกๆไหม คุณคุณไหมเซตอย่างนี้ใช้ทำอะไร อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันกันก่อนแล้วกัน พูดง่ายๆมันก็คือโคบี้ครับ คนนกผมน้อยก็ร้อยสักนิดแล้วกันครับ หมดแล้ว เอาไปลงเล่นหมดแล้ว แต่ก็จะทำอะ โอเคนะ อืม Battle Mode อีกสักรอบ จะได้ไม่ยาวเกินครับ ปัญหาของ skill มันก็คือมันตีเดี่ยวครับ อ่ะ ส่งตัวไปก่อนนะ มาละ เอ้ย ไม่ใช่ตีเดี่ยว มันออก skill เฉพาะตัวมันเองครับ เห็นปะ ตีปุ๊บ เฉพาะตัวมันเอง แล้วดูมันดูมันสับ เร็วเลยพอไหม โอเคไหม ความเร็วประมาณนี้ นี่ก็เห็นนะครับ มันเพิ่มเฉพาะตัวมันเอง แล้วตี splash และเวลามันตี splash มันไม่ใช่การใช้ skill ครับ มันคือการตีธรรมดา อย่างเร็วแล้วก็แรง ตีธรรมดาแบบนี้แล้วมันก็คือ อืม ใช้คำว่าอะไรดี มันตีโดนป้อมไงครับ ส่วนใหญ่ตัวอื่นที่ skill แรงๆมันคือ skill skill พวกนั้นจะไม่โดนป้อม แต่ไอ้นี่ตีธรรมดาครับ แต่ splash ไม่กว้างเท่าไหร่นะ เห็นมาแคบๆ ระยะสั้นนิดเดียวเอง แต่โดนป้อมครับ ทีเดียวจบครับ โอเค เห็นชัดแล้วนะ ไป เราไปเสียเวลา Battle Mode กันนิดนึง ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ มีแค่นี้เอง ชัดเจน ไม่ใช่ Battle Mode ดิ ต่อไป Endless Mode ครับ คือกลัวคลิปจะสั้นเกิน ทีเด็ดต้องไว้ที่หลังใช่ไหมล่ะแหม อันนี้มี quest ได้ทำคะแนนหนึ่งล้านด้วยนะ จะได้เงินอีกหนึ่งล้านกลับมา ก็ไม่น่ายากอะไรเท่าไหร่ แต่ตัวก็ต้องครบนิดนิดนิดนึงแหละ อืม ติดอ่างอ่ะ ดูเดี๋ยวๆสิ ติด skill ครับ สับ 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 สเปซไม่กว้างเท่าไหร่ เอาตัวฮิวไปช่วยหน่อย stun คู่เลยทีนี้ สับ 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 ตีกลับไปแล้วครับ ชัดเจนนะครับ สเปซไม่ไม่กว้าง สเปซแคบมาก แต่ก็โดนแล้วนะ แล้วก็ รวมด้วยว่าเรียกได้ช้าเกินไปไหม ก็ช้าอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวดูอีกรอบครับ ติด skill ไหมรอติด skill แป๊บนึง อ่า ติด skill แล้ว แล้วก็สับครับ กวาดเกลี้ยงครับทีนี้ โอเค แค่นี้ก็น่าจะชัดแล้วนะ ต่อไปก็ auto ไปสักพักครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่จบ auto ไม่ดีเดี๋ยวเดี๋ยวตาย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ตายกัน กดเองก็ได้ เนี่ย กวาดกลับครับ skill สิบสองวิอ่ะ ส่วนใหญ่ skill ดับเสร็จมันก็ติดใหม่แล้วนะ และเอาตัว buff มาช่วยครับ buff โจมตี มันไม่ได้เพิ่มพลังโจมตีนะ แต่มันเพิ่มความเร็วในการโจมตีครับ เดี๋ยวตัวต่อไปก็คงจะเพิ่มตีเร็วกันทั้งกลุ่มอะครับ น่าจะตัวหลังคนนี้จากนี้แหละนะ ก็คงจะคุ้มกว่า ใครรอได้ก็รอครับ แต่อันนี้ก็เหมาะสมอะคือมันก็เลือดเยอะไง ชนอยู่ข้างหน้าสบายเนี่ย กวาดกลับ กวาดกลับอะ เบรกกันไม่อยู่ครับ ถ้าจะกวาดกันขนาดนี้ เลือดเยอะด้วยไง ไม่น่าจะตายหรอก อืม จบดีกว่ามั้ง แต่แต่แต่จะจบยังไง <laughs> เพราะมันเก่งเกิน ไม่เรียกเพิ่มอะไรกันนะ เรียกแต่ตัวบัฟไป ตัวฮิวเดี๋ยวก็หมดแล้วมั้ง ครับ Endless Mode ครับ ปัญหาใหญ่เหมือนกัน เนี่ย skill ตายยากอะ โอเค ปล่อยเขาอัดดิ โห ช้าขนาดนี้ อ่ะ รอดูการกวาดกลับครับ buff โจมตีติดแล้วครับ buff ตีเร็วก็ติดแล้ว ตัวไหนไม่ติด skill ก็จะตีช้าลงครับ เคลื่อนไหว รอ step การตีช้าด้วย แต่พอติด skill แล้วก็พลาดพลาดครับ ไป James ใกล้หมดแล้ว โห แล้วใครจะมาสู้นะ รอเจอบอสอยู่ครับ หมดนี่เดี๋ยว รอดู <laughs> ว่าชีวิตมันง่ายขึ้น ไม่เอาด่านบอสนะ กลัวพลาด เดี๋ยวจะลองดูดี อ่ะ อย่างน้อยก็ได้เห็นเลือดป้อมแล้วนะ โอเค บอสก็บอส เอาด่านผมฟาร์มได้ไหม <laughs> มันไม่มีขนนกเหลือแล้วไง ผมแลกไปเกลี้ยงแล้ว แล้วก็เบิกมาใช้เกลี้ยงแล้วด้วย โอ้โห มันไม่เกิด มันไม่สู้แล้ววะ เอาออกมากันหน่อยสิครับ เนี่ยเสียเวลารอมกันนะ โอเค เริ่มมาแล้ว ดูเลือด ดูเลือด ตัวบอส ตัวเก่งหรือยัง จะเก่งหรือยัง ก็เพลินดีเว้ย ใส่ลอนไปตัวเดียว บางทีก็ไม่อยากแพ้นะ ใส่เพิ่มไปละ ยืนชนได้อยู่ โอเค จบแล้วครับ บอกยืนชนได้จะตายเลย คือถ้ามีตัวฮิวเพิ่มอะไรพวกเนี้ย มีตัวไหนที่ช่วยให้มันยืนข้างหน้าได้นานๆไหมล่ะ ผมยังคิดไม่ออกอะ คือเลือดมันเยอะไง ก็บัฟเลือดเพิ่มอะ ตัวไหนก็ลืมไปแล้ว ไม่ได้เล่นนาน ได้เลเวลเท่าไหร่วะ ขึ้นน้อยเหรอ ก็ ก็ คะแนนมันน้อย <laughs> ก็เลยได้น้อย โอเคครับ ไปดูรายการหลักของเรากัน ด่านบอสได้ไหม อ่า มันไม่พอครับ ขนนกผมแลกหมดแล้ว ก็ต้องแลกจากเนี้ย ก็ ก็ได้ และก็ได้ <laughs> โอเคครับ แล้วดูกัน ด่านบอสใช่ไหมครับ stage สามร้อยครับ เลือดป้อมมหาศาลแน่นอน กว้างๆอย่างนี้เยี่ยมครับ โอเค พัดกลับไปครับ เรียกเพื่อนด้วย แล้วแช่แข็งไว้ครับ ดูซิเราจะได้สักแค่ไหน โอเคก็ skill ติดแล้วครับ พับโจมตีติดหรือยัง skill ติดแล้วครับ โอเค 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 <laughs> อีกที อีกที นี่เลเวลยังไม่เต็มนะครับผม อ่ะ รอสักครู่ แม่งขี้โกงนี่ว่ะ อะไรดี อัพเลเวลเพิ่มครับ แป๊บหนึ่งนะ อันนี้ไป วิธีฟาร์มเลเวลอย่างรวดเร็วครับ ก็คือ train ในพวกนี้แหละขึ้นมา level up ทำกันได้นะตามสบายสำหรับคนที่ประมาณผมอะ ขี้เกียจเล่นแล้วอะไรประมาณเนี้ย ตัวมันล้นแล้วไง เออก็ควรจะเลือกด่านนี้แล้วนะ เพราะมัน กว้างดิ อีกรอบครับเดี๋ยว ซื้อขนนกเลยก็ได้ จะได้เห็นกัน อยากโชว์ อยากโชว์ ตกลงมันชื่ออะไรปะ <laughs> ไม่ได้จำชื่อ Time Traveler JAMES ครับ แหม โอล่าโอล่าเลย เด็กสมัยนี้รู้จักโจโจ้ไหมเนี่ย โอล่าโอล่าโอล่า ต่อยต่อยแล้วรัวๆอีกรอบครับมา เอาไปเลย เวลามันอยากโชว์ก็ประมาณนี้ เท่าไหร่ก็จ่ายครับ หมดแล้วด้วย โอเคครับรอบนี้ ออโต้เลยใช่ไหม โอเคครับ รอมาใกล้ๆก่อนไม่ต้องรีบ พอถึงตัวก็พัดไปครับ พอไปชิดตั้นก็ แช่แข็งครับ โอเคดิ ติดปรับโจมตี ติด skill สับ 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 เฮ้ย รอบนี้ไม่ตายว่ะ เฮ้ย ทำไมรอบนี้ช้า โอเค รอบที่แล้วอาจจะได้ buff จากไอ้นี่ด้วยไง ก็เลยดูเร็ว อ่ะ อีกทีครับ มาดูภาพช้ากันชัดๆนะครับ ตัวตีป้อมตัวใหม่ครับ โห หลังจากนี้ก็สบายเลยดิ ยัดป้อมได้แล้ว เพราะยังไงด่านหลังๆผมก็ใช้ไอเทมเต็มที่ครับ ก็เลยไม่ต้องรู้สึกเสียดายอะไร โหโดนทีเดียว เว้ย กดผิดเอาเลยเว้ย โอ้เซ็งกับตัวเอง ผัดไปแล้วแช่เลยครับ เรียกเพื่อนครับ รอบนี้อาจจะเหนื่อยนิดนึง ปรับไม่ไอ้นี่ไปด้วยเดี๋ย ดูเลือดป้อม ดูเลือดป้อม จะได้เปิดสตาร์ททันครับ SKIll ติดแล้วครับ แต่ติดช้ามาก เกสตาร์ททันอยู่ครับ เรียบร้อย จบนะครับ ชัดเจนความเทพของมัน เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆ ครับ สรุปรอบสุดท้ายครับ พลังก็ยังไม่เต็ม โห แล้วถ้าเป็น super master นี่มัน ไม่ขวาดจะทิ้งหมดอะ แต่ splash มันสั้น เนี่ย ค่าพลังประมาณนี้ เอช พี น่าจะสัก ยี่สิบ ล้านครับ ก็ จะตีบวกก็ได้ แล้วแต่ หมายถึงทำ super master ก็ได้ ก็เพิ่มทีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมกับเลเวลด้วยก็อาจจะเพิ่มไปสองเท่า Attack ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก โอ้โห SKIll อย่างที่เห็นครับ ตีเร็วขึ้นหกเท่า ไม่ fast ก็ very fast ครับ และด้วยตี splash ประมาณนี้ ตีสักหกแสนแล้วกัน buff โจมตีอีก คูณสามก็ล้านแปด ตีธรรมดาอย่างเร็วทีละล้านแปดล้านแปด โหด หรือมันติดบั๊กอะไรหรือเปล่า มันตีรวดเดียวป้อมพัง <laughs> เคช่างมันก็ไม่ใช่หรอกเหรอ อ่ะ วันนี้ก็จบลงแค่นี้ครับ Time Traveler Skill Time Warp นี่ก็สวัสดีครับ